ดีๆพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดมหาสารคามกันบ้างนะคะ ที่นี่มีถนนอยู่เส้นหนึ่งนะคะ ชาวบ้านเรียกกันว่าถนนกินได้ โดยชาวบ้านได้น้อมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเนรมิตเป็นถนนสายนี้นะคะ ว่าแต่ทำไมต้องเรียกว่าถนนกินได้ด้วย ตามไปหาคำตอบกันค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมคะถ้าใครได้เข้ามายังหมู่บ้านแสงเจริญนะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม ก็จะต้องตื่นตาตื่นใจกับถนนทั้งเส้นเลยค่ะ ที่มีการปลูกพืชผักเรียงรายไปทั่วหมู่บ้านแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านบ้าง ริมถนนโอ้โหปลูกเต็มไปหมดเลยนะคะซึ่งเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านทั้ง 89 ครัวเรือน วัดและก็โรงเรียนช่วยกันปลูกคนละไม้คนละมือ จนรอบๆหมู่บ้านทุกถนนก็เต็มไปด้วยพืชผักต่างๆ มากมาย ถือเป็นหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับการขนานนามให้เป็นถนนกินได้นั่นเองค่ะ ใครที่เข้ามาถนนเส้นนี้นะคะ เราก็จะเห็นนะเขาปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะคุณผู้ชมมีทั้งต้นแคมะละกอ บวบ โหระพา แมงลัก ยี่หร่ากล้วยแบบนี้เป็นต้นด้วยนะคะ แล้วก็ในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีศูนย์การเรียนรู้ต่างๆนะคะ อย่างเช่น โรงสีข้าวชุมชน โรงเลี้ยงตั๊กแตน รวมทั้งยังมีกองทุนขยะรวบรวมขยะเปียกขยะแห้งเอาไว้แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นโรงเลี้ยงตั๊กแตนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เราไปเจอคุณสุภสารวงโพธิสารนะคะ เป็นกำนันตำบลวังแสงก็เล่าให้ฟังนะคะว่า หมู่บ้านแสงเจริญที่จังหวัดมหาสารคามนี้นะคะ ก็ได้รวบรวมชาวบ้านมาร่วมกันปลูกผักกินเอง ริมถนนทุกหน้าบ้านเลยค่ะ ชาวบ้านคนใดอยากจะรับประทานผักชนิดไหนนะก็สามารถ เก็บไปกินได้เลยคุณผู้ชมนี่กินได้จริงๆนะคะโดยมีวัตถุประสงค์ค่ะ เพื่อให้ประชาชนได้รับประทานผักที่ปลอดสารพิษปลอดภัยนะมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะคะแล้วก็เป็นการลดรายจ่ายให้แก่ครัวเรือนต่างๆด้วยนะคะอีกทั้งยังให้ชาวบ้านได้เข้ามาเรียนรู้ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะแล้วก็ขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งในพื้นที่เพื่อขยายผลไปทุกหมู่บ้าน ให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน อีกทั้งยังเปิดให้ผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาศึกษาดูงาน เพื่อนำความรู้กลับไปปรับใช้กับหมู่บ้านของตัวเองได้เหมือนกันนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะของถนนกินได้ที่หมู่บ้านแสงเจริญอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ